โฆษณาล้อเลียนที่ทำมาจากเพลงเมาคีล่าสัตว์นะเราก็เอามาแต่งเกี่ยวกับการลดละเลิกบุหรี่วัยรุ่นปัจจุบันเองอย่างตื่นมาเราก็ดูโทรศัพท์แล้วไงครับเพลงมันติดในหัวทำให้เขารู้สึกว่าเออพอเขาจะสูบมันก็ฉุดคิดขึ้นมาอะไรเงี้ยมัน อ่าครับชื่อพีครับนายพีรพัฒน์สวนโชติครับอยู่ทีมนอนเต็มอิ่มครับสงขลาครับโดยรวมแล้วที่หลักๆเห็นก็จะมีสี่ชิ้นก็คือเป็นเหมือนโฆษณาล้อเลียนที่ทำมาจากเพลงเมาคีล่าสัตว์นะครับที่มันมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเราก็เอามาแต่งเพลงที่เกี่ยวกับการลดละเลิกบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าช่วยกันลดสูบนะครับก็สามารถ search หาได้ซึ่งเราก็จะมีเป็นเป็นเพจเอาไปลงไว้ก็คือเพจพีคนหลายบุคลิกนะครับตัวโฆษณาที่เป็นซีรีส์อีกสามตัวก็คือเป็นโฆษณารณรงค์ครับจะมีเรื่องราวที่ต่อกันซึ่งก็จะเป็นเป็นตัวผมเองเนี่ยเล่นเป็นสองบุคลิกแล้วก็จะเล่นตอบโต้กันเป็นละครอะไรประมาณนี้ครับก็จะสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ลงไปครับที่ทำสื่อสี่ชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คืออยากจะให้มันเข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้นอย่างเงี้ยครับอยากสร้างสื่อที่มันมีความสนุกสนานไม่มันให้มันไม่ซ้ำเดิมแบบว่าไม่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีอิทธิพลมากวัยรุ่นปัจจุบันเองอย่างตัวผมเองเนี่ยคือแทบจะไม่ได้ดูสื่ออื่นเลยเราจับแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเราตื่นมาแล้วก็ดูโทรศัพท์แล้วอย่างเงี้ยครับ Facebook Instagram Twitter อย่างเงี้ยก็ดูวนอยู่กับไอ้พวกนี้ครับก็เลยเหมือนกับว่าเราข่าวสารจากพวกแอปพลิเคชันพวกนี้มากกว่า แรงบันดาลใจก็เราก็จับเอาสิ่งที่เป็นกระแสหรือว่าเป็นที่สนใจของสังคมในขณะนั้นเช่นอันแรกที่เราบอกก็คือที่เป็นเมาคีอย่างเงี้ยมันก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งจริงๆที่คนเขา cover กันเต็มไปหมดเราก็เลยลองเอามาใส่เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการเลิกบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยลงไปครับแล้วก็ตัวโฆษณาเองเนี่ยเราก็พยายามเห็นแล้วเรารู้สึกน่าสนใจรู้สึกสนุกกับมันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่โฆษณารณรงค์แบบเนื้อหาสาระแบบจัดๆจนทำให้แบบเรารู้สึกเบื่อที่จะดูอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างหนึ่งคือได้สาระได้ได้ความรู้แล้วก็ให้เขาได้คิดอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่าง feedback ที่เราได้รับมาจากโฆษณาตัวแรกเนี่ยก็มีหลายคนที่เขาบอกว่าแบบมันติดอยู่ในหัวเพลงมันติดในหัวทำให้เขารู้สึกว่าเออพอเขาจะสูบมันก็ฉุดคิดขึ้นมาอะไรเงี้ยมันมันก็พูดในเชิงติดตลกนะฮะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันได้ผลในตรงนั้นแล้วก็มันมีการแชร์กันเกิดขึ้นมีแชร์มีลูกแชร์ไปให้พ่ออะไรอย่างเงี้ยว่าพ่อลดสูบนะอะไรอย่างเงี้ยการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันช่วยลดได้ประมาณหนึ่งอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ในส่วนของโฆษณาเราก็คิดว่าถ้าปล่อยออกไปแล้วน่าจะสร้างกระแสแล้วก็น่าจะตอบได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดี เรารู้สึกดีในที่ได้ทำงานรู้สึกว่าแบบได้ก้าวมาในการทำงานที่เป็นทำงานจริงๆมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเป็นนักศึกษาอย่างเงี้ยได้การได้มาทำงานตรงนี้ก็คือได้เรียนรู้ได้สร้างประสบการณ์ให้ตัวเองสู่ไปภาคหน้าต่อไปก็เลยรู้สึกว่าเรามีความสุขที่แบบเราเราได้ทำงานจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่พลาดเราก็ปรึกษาพี่ๆได้อย่างเงี้ยก็ก็ดีใจครับที่ได้มาทำงานตรงนี้ครับคือจากเดิมเราเป็นแค่คนที่ใช้แล้วก็ดูมันอย่างเดียวครับตอนนี้เราได้มาลองทำลองสร้างมันขึ้นมาเองแล้วก็เผยแพร่มันไปให้คนอื่นได้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นโอกาสที่ไม่ไม่ได้หาได้ง่ายๆแล้วก็เราได้รับเงินทุนหรือว่าการช่วยเหลือจากพี่ๆด้วยอย่างเงี้ยมันโอกาสที่หาได้ยากมากครับถือว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆครับ